หุ้ย ป๋านี่ท่านผู้ชม ป๋าขาวๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ ปลาดุก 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 เข้า มาเข้า มาเข้า เข้าแล้ว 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 อื้อหือ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว จะตกน้ำ โอ้ มาคนเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชม ปะกั๋นแล้วครับ ว่างก็ไป ใส่เบ็ดก่องครับ เหยื่อฝาเขียวเหมือนเดิม ขี้คู้นะครับ มาส่องผ่อก่อนว่ามีคนใส่เบ็ดหรือเปล่า เหมือนเบ็ดเปิ้นค้างไปกี่หลังนะครับ ผมก็จะบ่ได้มาใส่นี่หลายวันละ จุดนี้ลงได้สบายนะครับ เอาตี้เป่งๆ นี่เลยเนาะ น่าจะได้อยู่ ตอนนี้ผมคิดว่าผมทำเวลาได้ดีมากนะครับ ประมาณ 10 กว่านาที ผมใส่ไปได้ประมาณ 15 หลังนะครับ หลังห้างตรงนี้นะครับ <laughs> ลุกตรงปู๊นมานะครับ แล้วก็เหลือไว้ใส่ฝั่งลายปู๊นแหมสักสี่ห้าหลัง ผมผ่อแล้ว ตรงปู๊นลงได้เฮ้ย เสียดายนะครับ ฝั่งปู๊นเนี่ยมัน แต่ฝั่งมันสูงนะครับ มันจิง มีตกน้ำเอาดื้อๆ นะครับ แต่ว่ามันมีตางลงอยู่ ตี้จะฟั่งใส่ฝั่งนี้นะครับ เหลือไว้ใส่ฝั่งลายสักสี่ห้าหลังปอละ ทำเวลาได้ดีนะครับ ตะวันตกดินเรียบร้อยนะครับ ไปกั๋นต่อครับ ข้ามมาฝั่งลายแล้วนะครับ เบ็ดผมปักอยู่ลายปู๊นนะครับ แล้วก็เหลือไว้สักสี่ห้ากั๋นนะ จะเอามาปักฝั่งนี้ อันนี้ปอจะลงได้อยู่นะครับ น่าจะปักได้ ตรงปู๊นลงบ่ได้แล้วนะครับ ปักนี่เหมือนกั๋น ตะวันตกดินเรียบร้อย หันเหมือนจะเป๋นป๋านิล เรียบร้อย ถ้าบ่ป๋านิลก็ป๋าหลิมนะครับ เปิ้นบ้วนน้ำลงนี่นะ หันอยู่ฝั่งเนี้ย ตะกี้ขี่รถก๋ายมาก็ม้วนลงไปอยู่นะครับ เบ็ดเหลืออยู่ เต้าใดหา ห้ากั๋นนะครับ เซาะใส่ตังหน้า อันปู๊นได้แหมสองกั๋น ผมหันอยู่ตี้ก่อไม้บงเปิ้นก้นนั่นนะครับ ตี้ก่อบงตี้ผมว่าตะกี้นะฮะ ใส่ได้แหมสักสองหลัง ขวาหลังนึ่ง ซ้ายหลังนึ่งนะครับ อ้าว ผมจะปักตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เบ็ดเหลือกี่หลังเอ่ย แหมสามหลังนะครับ ถ้ามีโมงใส่ก็จะใส่นะครับ ไปตังหน้าก่อนเข้าบ้านนะครับ ต๋อนนี้ก็ตะวันตกเรียบร้อย มืดนะฮะ แหมบึดนะครับ ปิ๊กมาปะกั๋นต๋อนเดิ็กๆ เลย เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะครับ เดิ็กๆ ก่อนมาใจ๋นะครับ เต้าอี้ก่อนนะครับ สำหรับแลงนี้เนาะ เดี๋ยวผมปิ๊กบ้านก่อน แล้วครับท่านผู้ชม ประมาณเตี้ยงคืนครึ่งนะครับ มาใจ๋ผ่อเบ็ด ใจ๋ก่อนนะครับ แล้วก็ก้อยมาไล่เปลี่ยนเหยื่อทีหลัง เหยื่อหมดครับ หลังแรก หลังตี้สองนี่ก็บ่ดิ้นนะครับ หลังนี้ก็เอาไปหวันแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะมีตั๋วเฮ้ย สีดำๆ ปลาสะเด็ดก็ฮะ เอ้ย เหมือนจะมีตั๋ว โอ้ ปลาสะเด็ดโต้ท่านผู้ชม ตั๋วใหญ่ ดำคือลือ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาอันนั้นใส่ก่อน มาได้ มาได้ ตักก่อน นี่ ต๋อนนี้ภาพอาจจะบ่ชัดนะฮะ สั่นดอกแดกดอกแดกหน่อย ปลาสะเด็ดใหญ่หนึ่งตั๋ว ดูท่านผู้ชม สะเด็ดโต้ครับ สะเด็ดโต้แต้มแรกครับ ดำคือลือ อื้อหือ หมาน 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 ดิ้น เอานี้ดิ้น เดี๋ยวก่อน โอ้ ปลาหลิมเฮ้ย เดี๋ยว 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 ถอดตักก่อน สอนลูกปืน เข้ายัง ยัง ยัง เข้าแล้ว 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 เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว จะตกน้ำ โอ้ มาคนเดียว เฮ้ย เบี่ยงขึ้นตะฝั่ง โอ้ ได้ปลาหลิมท่านผู้ชม มาไกลๆ มาไกลๆ เอานี่ออกก่อน ดู ปลาหลิมไซส์งาม อ่อนผักตบ โอ้ วันนี้หมานได้ปลาหลิมครับ ไซส์สวยครับ แมงก็ตอมหน้าดีเห็นนี่ ปลาหลิมเพิ่มเป็นแต้มหนึ่งนะครับ มัน กันนี้เอาไปกอง เรียบร้อย กันนี้ไม่ดิ้น โอ้ กันปู๊นหัวจ๋มท่านผู้ชม หัวจ๋มผิวอะ กันเดียวหรือสองกัน กันปู๊นนะครับ ตี้ไฟส่องปู๊นน่ะ เพิ่งได้ อ้อม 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 กันนี้ กันนี้ หัวเบ็ดจ๋มผิว นี่นะครับ กระเป๋าก็มี ข้องก็มี เดี๋ยวขอถอดครัวก่อนเนอะ โอ้ย นี่ ติดไว้ เอากระเป๋า เพื่อเป็นการ เพื่อว่าอุบัติเหตุลงน้ำนะครับ ไปผ่อกัน กันนี้ดิ้น กันนี้ดิ้น ดิ้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต้องช้อนมัน ไหน ปลาหยัง บ่ยอมเข้าเว้ย ปลาดุก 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 เฮ้ย บ่เข้า บ่เข้า เข้าแล้ว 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 อื้อหือ โอ้โหย ปลาโคตรเลิก มา ขึ้นตะฝั่งมาแหม หนึ่ง สอง ห้าม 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 นี่ท่านผู้ชม โอ้ย ปลาดุกไซส์งาม สวยเลย ปลาดุกสวยๆ ได้เพิ่มเป็นแต้มหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงท่าน้ำอีกหนึ่งหลัง บ่ดิ้นนะครับ เบ็ดเรามีปู๊น ตี้ไฟตี้ผมส่องนะ ได้ไล่เปลี่ยนนี่อย่างเดียว เฮ้ย นี่ผมไม่ได้ใส่ ผมใส่ตึกเนี้ย กั๋นนี้ หมดเรื่องละ บ่มี จอยดอย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ไล่เปลี่ยนขี้คู้ก่อนนะครับ ก็ได้สามตั๋วไซส์สวยๆ เลย ครับ ปิ๊กมาปะกั๋นในรอบ 6 โมงเมื่อเจ๊านะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บเบ็ดนะครับ วันนี้ใจ๊สองรอบนะครับ สำหรับเบ็ดก่องคืนนี้นะฮะ เอาละ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตะกี้ขี่ก๋ายฝั่งปู๊นมานะครับ ฝั่งตี้จะเข้าบ้านผมเนาะ แล้วก็ผมเหลือเบ็ดไว้หกกั๋น ไปปักฝั่งลาย ขี่ก๋ายมา บ่ดิ้นสักหลังนะครับ เป๋นเรื่อง <laughs> มาใจ๊เบ็ดฝั่งเพตี้ใส่หนักๆ กั๋นนะครับ สองหลังแรก สองหลังแรก หลังนี้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไป โดนป๋าน้อยตอดหมดเหลือง ตี้สอง หลังลุ่มนี้บ่ดิ้นนะฮะ ถามว่าง่วงไหม ง่วงครับ <laughs> แต่ว่ามันเป๋นวิถีของผมอะเนาะ ว่างปุ๊บก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ผ่อต๋ามวิถีตี้ผมเป๋นอยู่นะครับ จบข่าว หลังสุดท้ายนะฮะ ของฝั่งนี้ น่าจะได้ไล่เก็บกั๋น แต่เดี๋ยวก่อนผมมัน ไอ้อย่างขาวๆ นอนปื๊น หุ้ย ป๋านี่ท่านผู้ชม ป๋าขาวๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ ต๋ายอ้องไปละ ป๋าดุกหรือเปล่า โอ้ ป๋าดุก เปิ้นโดนมาเมื่อใดเนี่ย ตั๋วจัดใหญ่เสียดายอะ <coughs> สดอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งต๋ายเนี่ย โอ้ ตั๋วจัดใหญ่ เสียดาย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ ขนาดขาแข็งนี่นะครับ ใส่ไว้ตะกี้นี่บ่ได้อะ เล่มตั๋วนึ่งนะครับ เพิ่มป๋าดุก เดี๋ยวไล่เก็บเบ็ดปิ๊กเลยนะครับ เอ้ย กั๋นนึ่ง อันนี้ก็เหยื่อมีอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวๆ ผมขึ้นก่อน ไป ไป จะจม จม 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 เอา มากองแหม หลุด ไป สองกั๋นครับ เรียบร้อยในฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งลายปู๊นนะครับ ตางปิ๊กบ้านแหมหกหลังนะครับ วันนี้รอบนี้ได้แต้มเดียวนะครับ ได้ปลาดุกหนึ่งตั๋วเนาะ อันนี้ก็เป๋นสองหลังสุดท้ายนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้หลังนึ่ง แล้วก็นี่หลังนึ่งนะครับ บ่มีนะครับ อันนี้เหยื่อยังมีอยู่นะครับ จะเก็บแหมหลังนึ่ง หลังสุดท้ายครับ เหยื่อยังเหลืออยู่เลย เอา เรียบร้อยฮะ เก็บเบ็ดละ ก็เดี๋ยวเรามาผ่อป๋ากั๋นอยู่ในคลองนะครับ ป๋าตี้ผมได้ในคืนนี้นะฮะ มาสรุปป๋ากั๋นในต๋อนเมื่อเจ๊านี้นะครับ คืนนี้เนาะ ดู เจ้นน้อยๆ ท่านผู้ชม <laughs> ได้สี่ตั๋วครับ สะเด็ดโต้ตั๋วนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวต๋อนอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพต๋อนตี้ผมได้ป๋ามาเปาะหื้อผ่อนะครับ ผ่ออย่างอี้นี่น่าจะบ่ใค่ฮู้เรื่องเต้าใด มีป๋าหลิมไซส์งามตั๋วนึ่ง ป๋าสะเด็ดโต้นะครับ ป๋าดุกสองตั๋ว สรุปคืนนี้ได้สี่ตั๋วนะครับ ก็ปอใจ๋ละ ได้สี่ตั๋วนะครับ ได้แหมหลายคาบอยู่ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมเนอะ ตี้ติดตามรับชมจ๋นจบนะครับ เจอกั๋นคลิปใหม่เนอะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ